สวัสดีและยินดีต้อนรับเพื่อนๆใหม่ทุกคนเข้าสู่ดินแดนของ Selection to You ดินแดนแห่งการสร้างรายได้มิติใหม่ของพวกเราทุกคนค่ะ
We are Selection Team บัด
ก่อนที่เราจะเริ่มสร้างรายได้เนี่ยสิ่งแรกที่เราจะต้องทำก็คือการลงทะเบียนนะคะ การลงทะเบียนของที่นี่คือง่ายมากนะ เราใช้แค่เบอร์โทรศัพท์นะคะสำหรับคนไทยนะ ส่วนชาวต่างชาตินะคะ ก็แนะนำให้ใช้เป็นอีเมลในการลงทะเบียน แฟร์ขอหมายเหตุไปนิดนึงนะคะสำหรับใครที่รู้สึกกังวลนะคะ ว่าเฮ้ยเขาจะเอาเบอร์เราไปทำอะไรหรือเปล่า เป็นแก๊ง call center หรือเปล่าอะไรพวกนี้นะคะ แฟร์แนะนำว่าให้ใช้เป็นเบอร์โทรศัพท์ที่เราไม่ได้ผูกกับการทำธุรกรรมทางการเงินดีกว่าเนาะหรือว่าเป็นเบอร์ที่เราไม่ค่อยได้ใช้งานเป็นเบอร์สำรองประมาณนี้ค่ะ แต่ว่าเป็นเบอร์ที่ยังไม่หมดอายุนะคะ ไม่งั้นเวลาที่มันจะมีการส่ง โอ ที พี ไปยืนยันตัวตนในการถอนงงถอนเงินอะไรประมาณนี้นะ มันก็จะต้องใช้ข้อมูลในการรับ โอ ที พี นะคะ ไม่งั้นถ้าหากว่าเบอร์หมดอายุไปแล้วมันจะมีปัญหาเนาะ การลงทะเบียนกับ Selection จะเป็นการลงทะเบียนฟรีนะคะ แล้วหลังจากที่เราลงทะเบียนเสร็จเรียบร้อยนะคะ สิ่งที่เราจะได้รับก็คือรหัสประจำตัวและลิงก์ในการแนะนำเพื่อนนะคะ ใครที่สมัครเข้ามาฟรีก็จะได้ลิงก์แนะนำนี้เหมือนกันค่ะ คุ้มมากนะบอกเลย โอเค เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนการลงทะเบียนกันเลยค่ะ ขั้นตอนที่หนึ่งให้เราคลิกลิงก์ที่เพื่อนของเราส่งให้ลงทะเบียนนะคะ โดยที่เราเห็นกันบ่อยๆเนี่ยก็จะเป็นแบบที่หนึ่งนะ จะเป็น ดับเบิลยู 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 ดอท selection to you dot com refer แล้วก็จะมีตัวเลขต่อท้ายนะคะ อันนี้ก็จะเป็นตัวเลขแนะนำของเพื่อน หรือว่าแบบที่สองนะคะสำหรับใครที่ไปย่อลิงก์มานะ ก็จะเป็นถ้าย่อใน Bitly นะ ก็จะเป็น Bitly แล้วก็เลขอะไรประมาณนี้ค่ะ หรือว่าใครที่ลงทะเบียนแบบที่สามนะคะ ก็คือลงทะเบียนผ่านน้องบอท เอ ไอ ของทีม Buddy นะคะ สิ่งแรกที่เราจะต้องทำในการลงทะเบียนนะคะ ให้เราดูตรงนี้นะคำว่าลงทะเบียนคลิกที่นี่ ให้เราคลิกไปเลยนะคะ ก็จะขึ้นเป็นลิงก์ลงทะเบียนให้เราอัตโนมัติ แล้วเราก็กรอกข้อมูลได้เลยค่ะอ่า เดี๋ยวแฟร์ลองคลิกให้ดูนะคะ อ่า เห็นไหมว่ามันจะเข้ามาที่หน้าลงทะเบียนของ Selection เป็นหน้าแรกเลยนะคะ ส่วนขั้นตอนที่สองก็ให้เรากรอกเบอร์โทรศัพท์ที่เราจะใช้ในการลงทะเบียนนะ อย่าลืมว่าจะต้องเป็นเบอร์ที่ยังไม่หมดอายุนะคะ อ่า เสร็จแล้วก็ให้เรากำหนดรหัสผ่านบรรทัดที่สองเลย โดยทั่วไปเวลาที่เราจะสมัครใช้งานอะไรเนี่ย การตั้งรหัสผ่านส่วนใหญ่เขาจะให้ตั้งประมาณหกตัวนะคะ อันนี้ก็แฟร์คิดว่าก็น่าจะเช่นกันนะคะ ประมาณหกตัวเนาะและอันนี้สำคัญมาก ขอย้ำว่าสำคัญมากเลยนะคะ โดยเฉพาะใครที่เป็นคนที่ขี้หลงขี้ลืมแบบแฟร์นะ เวลาที่เราสมัคร Selection เสร็จแล้วนะคะ ก็อย่าลืมจดเบอร์โทรศัพท์และรหัสผ่านไว้ด้วยนะคะ เผื่อเวลาที่เรามาเข้าใช้งานครั้งถัดไป เราเปลี่ยนเครื่องโทรศัพท์ใหม่ หรือว่าเว็บไซต์มีการอัปเดต มันก็จะมีการเด้งออกจากระบบใช่ไหมคะ เวลาที่เรากลับมาใช้งานอีกครั้งเนี่ย เราจะได้เข้าไปใช้งานโดยการกรอกรหัสผ่านได้เลยนะ หลังจากที่เราตั้งรหัสผ่านเสร็จเรียบร้อยนะคะ ขั้นตอนที่สามก็ให้เรากดยอมรับเงื่อนไขตรงนี้นะคะ แล้วให้กดสมัครสมาชิกตรงแถบสีแดงๆด้านล่างได้เลยค่ะ ส่วนขั้นตอนที่สี่เนี่ยก็โคตรสำคัญไม่แพ้กันเลยนะคะ กาดอกจันไว้ประมาณหนึ่งร้อยดอกนะ เพราะถ้าเราสมัครผิดเนี่ยชีวิตเปลี่ยนเลยนะคะ ไม่สามารถที่จะแก้ไขใดๆได้ทั้งสิ้น นอกจากว่าเราจะหาเบอร์โทรศัพท์ใหม่มาใช้ในการลงทะเบียนและที่สำคัญเลยนะคะ ถ้าหากว่าเราสมัครผิดเนี่ย เราจะไม่มีผู้แนะนำที่จะมาคอยแนะนำว่าเราจะหาเงินหารายได้กับการใช้ Selection ยังไงนะ ดังนั้นอย่าลืมเช็ครหัสผู้แนะนำของเราให้ดีก่อนกดยืนยันนะคะ เพราะว่าเวลาที่เราสมัครเสร็จแล้วเนี่ย เราจะได้ขอเข้ากลุ่มเรียนงานกับที่ปรึกษาของเราค่ะ หลังจากมั่นใจแล้วก็ให้กดยืนยันได้เลยอ่ามาขั้นตอนที่ห้านะคะ ขั้นตอนนี้เราก็รอรหัส โอ ที พี ที่จะส่งไปที่เบอร์โทรศัพท์ของเราที่เราลงทะเบียนไว้นะ ใครที่ใช้เบอร์ในการลงทะเบียนก็จะมี โอ ที พี ส่งมาในข้อความของเรานะคะ โดยจะมีแจ้งด้วยนะว่ามาจาก Selection นะคะ แล้วก็รหัส โอ ที พี อะไร พอเราคลิกเข้ามาดูก็จะเห็นเป็นรหัส โอ ที พี จะเป็น สี่ ตัว หก ตัวก็ว่ากันไปนะคะ แล้วแต่ครั้งนะ ของแฟร์ถ้าในมือถือตอนนี้จะเป็น สี่ ตัวนะคะ ก็ให้เราจำไว้นะ จำหรือจดไว้นะคะ ไม่ต้องกดคัดลอกนะคะ อันนี้ก็จะเป็น ห้าเจ็ดสองสาม ค่ะ ส่วนใครที่สมัครด้วยอีเมล หรือว่าชาวต่างชาติที่สมัครด้วยอีเมลเนี่ย เวลาที่เรากดเข้าไปในเมลของเรานะคะ เราก็จะเห็นคำว่า selection แล้วก็เป็นโลโก้ของ selection นะ ส่งมาที่เมลเรา ก็ให้เราคลิกเข้าไปเพื่อดูรหัส โอ ที พี ของเราได้เลยนะคะ อ่า อันนี้ก็จะเป็นรหัส โอ ที พี ของแฟน อันนี้ก็คือ หนึ่งเก้าสองเก้าแปดแปด อันนี้ก็ไม่ต้องคัดลอกนะ ให้เราจดหรือว่าจำไว้นะคะ ส่วนใครที่รู้สึกว่าเฮ้ยทำไมรอเมลจาก Selection นานจังนะคะ แสดงว่าเมลของเราอาจจะไปอยู่ใน junk mail หรือว่าในถังขยะนะคะ ให้เราลองกดเข้าไปดูในฟังก์ชันของถังขยะในเมลนะ วิธีการกดเข้าไปดูเมนูถังขยะนะคะ ให้เรากดไปที่ขีดสามขีดมุมบนซ้ายมือค่ะ แล้วให้เราเลื่อนลงไปด้านล่างนะคะ จนเจอเมนูที่ชื่อว่าถังขยะ หรือว่าเป็นรูปถังขยะนะ ให้เราคลิกเข้าไปเลยอ่าของแฟนเนี่ยก็คือมันส่งมาปกติเนาะ มันจะไม่ได้อยู่ในถังขยะ เวลากดเข้าไปมันก็จะไม่เจอ ก็เราก็เข้าไปเอารหัส โอ ที พี ได้เลยค่ะ ถ้าได้รหัส โอ ที พี มาแล้วก็สามารถกรอกได้เลยนะคะ ส่วนใหญ่การรอรหัส โอ ที พี ถ้าเป็นในมือถือนะ จะใช้เวลาไม่เกินหนึ่งนาทีค่ะ ถ้าในเมลเนี่ยอาจจะช้ากว่านิดนึงนะคะ แต่ก็ใช้เวลาไม่เกิน สองถึงสาม นาทีประมาณนี้นะ หลังจากกรอกรหัส โอ ที พี เสร็จแล้วก็ให้เรากดคำว่าสมัครสมาชิกตรงแถบสีแดงด้านล่างค่ะ โอเคทุกคนตอนนี้เราก็สมัครสมาชิกกับสยาม Selection เรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็มีรหัสสมาชิกเป็นของตัวเองแล้วนะ อ่า ใครรหัสอะไรก็ให้ดูของตัวเองตรงนี้นะ เดี๋ยวใน อี พี ถัดไปแฟร์จะมาสอนวิธีการใส่ข้อมูลโปรไฟล์ของเราใส่ชื่อใส่รูปการคัดลอกลิงก์ประมาณนี้นะคะ อี พี นี้ก็ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่สยาม Selection ค่ะ แล้วพบกันใน อี พี ถัดไปนะคะ บ๊ายบาย เพื่อนๆท่านไหนที่เป็นสมาชิกกับ Selection แล้วต้องการจะรับข้อมูลข่าวสารหรือว่าต้องการที่จะเข้าไปดูคลังข้อมูลที่แฟร์ได้รวบรวมไว้นะคะ แฟร์ก็เอามาแบ่งปันเพื่อนๆทุกคนเลยนะคะ ใครที่เป็นสมาชิกแล้วก็สามารถที่จะสแกนแล้วก็เพิ่มเพื่อนเพื่อที่จะรับข้อมูลข่าวสารแล้วก็ไป Copy ข้อความหรือว่าดาวน์โหลดรูปมาใช้งานได้เลยนะคะ สามารถเอาไปโพสต์โปรโมทได้เลยค่ะ
We are Selection ทีมบัดดี้